ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ วันศุกร์นะครับ ที่ 18 นะครับ ตุลาคมปี 2567 นะครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ รับรถไว้อีกหนึ่งคันครับผมนะฮะตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2นะครับ คันนี้เข้ามาจอดประมาณสักเที่ยงได้นะ อยู่ประมาณเที่ยงนะครับ ก็นัดนะครับนำรถเข้ามาตรวจเช็คนะครับ มาจากโคราชนะครับ แล้วก็มีญาติอยู่ที่ลพบุรีนะครับผม ก็เพิ่งซื้อรถมานะฮะขออภัยฮะไม่ใช่เพิ่งซื้อซื้อมาหลายปีแล้วครับ แล้วก็ใช้มาตลอดนะครับ วันนี้นะได้มีโอกาสดู YouTube เรานะครับ และเป็น FC เรานะครับ แวะมาให้เราตรวจสอบซ้ำนะฮะนะหมายความว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ทราบว่าได้ตรวจสอบที่ไหนมาบ้างหรือเปล่านะฮะไม่ได้สอบถาม แต่สำหรับผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับคันนี้นะเป็นรหัสนี้ครับ 525i ครับ E60 ครับ เครื่องยนต์นะครับ รหัส N52 นะครับก็เดี๋ยวผมลองเปิดฝากระโปรงให้ท่านดูนะว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวไหนนะครับ จากการที่ยืนคุยกับเจ้าของรถนะครับนะท่านเจ้าของรถครับ ก็ตรวจสอบดูด้านล่างกันไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้รถมาดีนะฮะหัวน็อตครบทุกอย่างนะครับนะแล้วจุดที่ตำแหน่งที่ควรอยู่ก็อยู่ครบหมดทุกอย่าง เพราะนั้นรถค่อนข้างสวยนะครับ ใช้คำว่าสวยนะครับนะแล้วก็โอเคเลยครับนะฮะก็ตอนนี้ลูกค้าได้กลับไปแล้วนะครับ เราจึงถือโอกาสนี้นะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอนะให้ท่านดูนะครับ FC หรือผู้ใช้รถรุ่นนี้นะครับ หรือท่านไหนที่กำลังจะเล่นรถนะครับ E60 เป็นรถที่เป็นกลางๆนะฮะบอดี้ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ แล้วขับสบายนะฮะแล้วก็ปัญหานะไม่จุกจิกลุกลามมากมายนะครับนะหากท่านมีงบนะครับ อยู่ในเกณฑ์แถวนี้นะครับ ก็ลองตรวจสอบในตลาดรถดูก็ได้ครับ ว่ารุ่นนี้ประมาณเท่าไหร่ ส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น 6 สูบนะครับนะรหัส N52 นะครับ ไม่มีเทอร์โบนะฮะนะแล้วก็ลูกค้านะฮะหรือ FC นะครับ ก็ดูแลเป็นอย่างดีนะฮะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จากการสอบถามนะครับ ก็ใช้ดีมาตลอดนะในช่วงนี้จะต้องการนำรถคันนี้วิ่งตลอดนะครับนะคือเข้ากรุงเทพตลอดพูดง่ายๆนะจึงมาทำการตรวจเช็คกับเรานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับก่อนอื่นนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่ไว้ใจเรานะครับ แล้วก็อยากจะมาหาเรานะครับนะก็อาการเริ่มแรกนะครับ จากการตรวจสอบพร้อมลูกค้าไปด้วยนะครับ ใต้ท้องรถนะครับนะก็เดี๋ยวผมใช้คำพูดแล้วกันนะครับ FC นะขออภัยไม่ได้เห็นใต้ท้องรถนะครับ อาการแรกนะครับ เวลาเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ มีน้ำมันไหลที่ ล้อหลังด้านซ้ายนะครับ อยู่แถวๆนั้นนะครับ ก็คือถังน้ำมันด้านซ้ายนั่นเอง นะน้ำมันจะซึมๆนะครับ แล้วก็หยดนะครับ แล้วมีกลิ่นน้ำมันออกนะครับ นั่นคืออาการแรก อาการที่2นะครับ ยางกันฝุ่นคู่หน้านะฮะ แล้วยางกันกระแทกโช้คเปื่อยนะครับนะลูกค้าได้ดูเบื้องต้นมาแล้ว นะชี้เป้ามาให้เราเรียบร้อย เราจึงมาดูซ้ำนะครับ นะก็ตกลงว่าคู่หน้านะครับต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วนยางกันกระแทกโช้คหลังสองข้าง ก็ยังใช้ในการได้ดีอยู่นะครับ ยังไม่หลุดไม่ฉีกไม่ขาด นะครับ เพราะฉะนั้นรายการที่1ก็คือหาน้ำมันไหล ถังน้ำมันหลังซ้ายนะครับ รายการที่2คือยางกันกระแทกโช้คหน้าโช้คหลังนะฮะ นะแล้วก็อีกรายการนะครับ รายการที่3นะครับ ตรวจสอบในเรื่องของ เกียร์นะฮะ เกียร์ออโต้นะฮะ จากการที่ลูกชายนะไทเกอร์นะฮะวิ่งลองหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ นำรถกลับมาที่อู่นะครับ ก็ชี้แจงแบบนี้ครับขณะต่อเกียร์นะฮะ หรือขณะที่เกียร์เปลี่ยนนะครับ แล้วเราต้องการเร่งรถไปไวๆหรือมีการ kick down จะมีอาการ กระตุกอยู่ในรถนะครับ นะมีความรู้สึกว่ามันกระตุกนะครับในทุกครั้งนะฮะที่เกียร์เปลี่ยน นะหรือเราพยายามจะไปเร็ว นะครับ ก็รู้สึกได้นะแสดงว่าไม่ปกตินะครับในเรื่องของเกียร์ออโต้ นะผมแจ้งเจ้าของรถแล้วนะครับ เจ้าของรถก็รับฟังไปด้วยกันนะฮะก็ดูเป็นรายการที่3รายการ main นะส่วนรายการที่4ก็คือกิ๊บพลาสติกด้านฝาปิดท้ายไม่ครบนะฮะ ก็เดี๋ยวเราดำเนินการ หาใส่ให้นะครับ นะ ก็มีแค่4รายการเท่านั้นครับ นะเราก็จะเสนอราคาท่านไปก่อนนะครับ แล้วก็ ตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะว่า ท่านจะทำรายการไหนนะครับ ส่วนรายการที่5นะครับ เวลาเบรก รถชะลอนะครับ ใกล้ๆจอดจะมีเสียงดังนะครับ จากการตรวจสอบนะครับ ได้ยินมาจากล้อหน้าขวาดังชัดมากครับ นะจึงจะเสนอเปลี่ยนจานเบรกไปนะครับ นะก็รายการก็มีแค่5รายการนะครับ รายการ1 2 3 4ก็ยังพอคุมเวลาได้นะฮะแต่รายการที่เกียร์กระตุกเนี่ย ยังต้องดูก่อนครับนำคอมพิวเตอร์เข้าไปจับก่อนครับ มีโค้ดขึ้นไหมนะฮะแล้วต้องดูที่ อ่างเกียร์ครับ ระบบมีปัญหาหรือเปล่านะเพราะลูกค้าแจ้งว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปประมาณปี65น้ำมันเกียร์ขออภัยครับน้ำมันเกียร์นะฮะกับกองเกียร์ไปปี65นะลูกค้าก็พูดได้เลย แสดงว่าทำการบ้านดีมาก ถามปุ๊บไม่ต้องไปดู book service เลยจำได้เลยคร่าวๆราวๆนี้เลย ปี65เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปแล้วนะก็หมายความว่า2ปีถูกไหมครับ ถ้าเราใช้ปีละ 20,000 กิโล ปีนี้เข้าปี67แล้วครับ ก็น่าจะเดินไปเกือบถึงแล้ว นะสำหรับน้ำมันเกียร์นะครับนะถ้าใช้ไม่มากนะครับ ให้ปีละ 20,000 กิโล65 66 67ก็2ปีนะฮะ เกือบ2ปีนะพูดง่ายๆก็ตีสัก2ปีครับ ก็ 40,000 กิโลเข้ารอบพอดี นะแต่เดี๋ยวเราดูว่าเศษเหล็กอยู่ในอ่างไหม เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็น EP 2 ให้ท่านได้ดูนะครับ ในกรณีเมนๆเท่านั้น ส่วนอะไรใหม่มาเดี๋ยวเราไปคุยกันที่โต๊ะทุกเช้า ท่านก็จะได้เห็นว่าของคันไหน โอเคนะครับ ก็ E60 นะ มาหาเราตามนัดจริง ๆ นะครับ ท่านพูดคำไหนก็เป็นคำนั้นนะ FC เรา แล้วบอกดูเรามันหลายเดือนแล้ว นะก็ ต้องการจะมาให้เราดูแลให้นะครับ นะเป็นความพึงพอใจของ FC นะลูกค้านะแล้วก็ เราก็ไม่ได้ขัดนะฮะก็ขอขอบคุณครับนะเราจะให้บริการอย่างดีที่สุด เหมือนที่เรานั่งบน YouTube นั่งพูดใน YouTube ให้ท่านได้รับฟังในข้อมูลรถเบนซ์รถบีเอ็มทุกวันนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมมีงานต้องทำนะครับ เดี๋ยวผมขยักไว้นิดนึงนะคันนู้นนะเพิ่งมาเมื่อกี้นะ X1 เดี๋ยวลูกชาย ดูเบื้องต้นแล้วคาดว่าเป็นที่ระบบสวิตช์ไฟหรือเปล่า ไม่ใช่ขั้วหลวมนะฮะ เพราะว่ารถนะ มันแจ้งว่า ขณะที่รถวิ่งอยู่เนี่ย มันแจ้งว่ารถจอด หรือขณะที่รถจอดเนี่ย มันก็คิดว่ารถเนี่ยเปิดสวิตช์ทำงานอยู่ คือมันสับสนนะฮะในระบบสวิตช์พูดง่ายนะเบื้องต้นพอจะรู้แล้วนะ ส่วนคันนี้เมื่อสักครู่ที่ติดเครื่องได้แล้วนะฮะบ้านกลับ เดี๋ยวคุยเจ้าของรถอีกทีนึงก่อนครับนะเป็นที่กล่องนะฮะ นะเป็นที่กล่องเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ECU นะครับ แล้วก็กล่อง Valvetronic ด้วย นะมันข้ามลูกข้ามดอกกันครับ นะครับ ก็เดี๋ยวอธิบายให้เจ้าของรถฟัง ส่วนสรุปผมจะมาสรุปท้ายคลิป แต่ไม่รู้วันไหนนะฮะเสร็จวันไหนก็สรุปวันนั้นแหละครับ E46 รหัสเครื่อง N42 นะครับ เครื่องเทพนะไอตัวนี้นะตัวมีปัญหาแล้วครับ ทั่วประเทศนะ ก็ค่อนข้างงอแงนะตัวนี้นะเครื่องยนต์ตัวนี้นะ ก็ส่วน E46 อีกคันหนึ่งรับไปแล้วนะฮะลูกค้าท่านผู้ใหญ่เรานะครับ อาการเข็มความร้อนขึ้น สุดเลยนะฮะ redline นะฮะ นะส่วนคันนี้ไม่ใช่นะคันนี้รถของเรานะ ก็ไม่มีรถค้างนะครับที่นี่นะฮะ ส่วนสองคันนี้ครับรอการตัดสินใจนะ เดี๋ยวคงต้องปล่อยออกไปนะฮะเพราะคันนี้จอดหลายเดือนแล้วนะฮะ ไม่ติดต่อมาเลยนะครับ เราคงไม่รับทำต่อนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาตามนี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณครับนะที่ไปใช้บริการครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ